แอวนั่ง <coughs> ขัดสมาธิ เราจะได้เจริญ จิตภาวนา ไม่มีใคร <coughs> ไม่มีใครจะทำให้จิตใจเราเจริญได้นอกจากตัวเราเอง นั่งตัวตรง <coughs> นั่งสมาธิต้อง เช็ค กายเป็นระยะระยะว่าตรงไหม แต่ไม่ตรงแล้วจะง่วงได้ง่ายมาก เพื่อ และเบื้องต้น เจริญสติกับกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า เป็นการเตรียม จิตใจ ก่อนที่จะกำหนดลมหายใจ ในจุดใดจุดหนึ่ง ต้องทำสติกับกาย ทั้งหมดก่อน ให้รู้สึกใน <coughs> การนั่งอยู่ ที่นี่เดี๋ยวนี้ สังเกตความรู้สึกในศีรษะ หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในใบหน้า หายใจเข้า หายใจออก มีความรู้สึกอะไรมั่งไหมอยู่ที่ตาอยู่ที่จมูก อยู่ที่ปากอยู่ที่แก้มอยู่ที่หู สังเกตความรู้สึกที่คอ หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในหัวไหล่ สองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในแขน ข้อศอก มือ นิ้วมือ สองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึก ที่หน้าอก ความรู้สึกที่ท้อง ไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องวาดภาพ กำลังฝึก สติ ให้เป็นระเบียบ รับรู้รับทราบต่อความจริง ที่กำลังปรากฏปรากฏอยู่ในกาย ความรู้สึกในหลัง ตั้งแต่ ต้นคอลงไป สองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ที่ก้น หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกที่ขา ตั้งแต่ต้นขาลงไป รู้สึกในหัวเข่า น่อง ข้อเท้า เท้า นิ้วเท้า หายใจเข้าหายใจออก นี้รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในกาย ทั้งหมดทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออก ไม่ใช่ว่า เราเป็นผู้หายใจ หาการหายใจเข้าหายใจออก เป็นธรรมชาติของกาย กาย หายใจเข้า กาย หายใจออก ให้จิตใจเรา ปล่อยวาง ความคิด เรื่องอื่น เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็เหลือแต่ความจำ เราไม่ได้ไป หลงไหลอยู่กับความจำเราต้องเป็นผู้รู้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องไป เพลิดเพลิน หลงไหล อยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อนาคตทั้งหลาย ในโลกที่เป็นจริง ในชีวิตจริงของเราก็แค่ความคิด ความคิดในปัจจุบันนั่นแหละคืออนาคต นางก็รู้เท่าทัน ไม่ยินดี ไม่ พอใจ กับความคิด เรื่องอนาคต และให้เราเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ลมหายใจ เข้าลมหายใจออก กับลม ที่กำลัง พัดอยู่ภายนอก ธรรมชาติอันเดียวกัน เรียกว่าธาตุลม ทีนี้ขอให้เรา นึกถึง ความสุข นึกถึงโอกาส ที่ เราเคยมีความสุข มากๆความสุข ที่เกิดจากการทำความดี ความปลาบปลื้ม ภายใน ความผ่องใส ภายใน ความสุข เราจำได้ไหมจำความสุข ความสบาย หลังจากที่เราได้ทำความดีบางอย่าง ในเวลานั้นเราไม่เป็นทุกข์กับกาย กิเลส สิ่งเศร้าหมอง ก็หายไปชั่วคราว มีความสุข จำความรู้สึกนั้นไว้หมายเอาไว้ เราหายใจเข้า นึกเหมือนกับว่าความสุขนั้น เข้ามาสู่ทุกส่วนของกาย พร้อมกับลมหายใจเข้า ความสุขความผ่องใส ความเบิกบาน ความสว่างไสว เข้ามา ในทุกๆส่วนของกาย รู้สึกอยู่ใน ศีรษะ รู้สึกอยู่ในคอ รู้สึกอยู่ในไหล่ รู้สึกอยู่ในแขน ในมือ นิ้วมือ รู้สึกอยู่ ในลำตัว หน้าอก ท้อง หลัง รู้สึกอยู่ที่ก้น ที่ขา หัวเข่า น่อง เท้า นิ้วเท้า หายใจเข้า รู้สึกมันสิ่ง ดีงาม ทั้งหลาย เข้ามาสู่ชีวิตของเรา กายเราสว่าง ผ่องใส เบิกบาน หายใจเข้า นึกเป็นความสุขความดีงามความปลาบปลื้มผ่องใส เข้ามาสู่กายสู่ใจเรา พร้อมกับลมหายใจ เข้าไปในทุกทุกส่วนของกาย ทุกทุกส่วนของใจ ที่การหายใจออก ก็นึกเหมือนกับว่า ความสุขความสะอาดความผ่องใสเบิกบานนั้น แผ่ออกไป จากกาย จากใจเรา เหมือนความสว่าง แผ่ออก